สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมลุยแล้วนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ล้างห้องน้ำห้อง
อืม
ใครจะสะอาดนะคะ
อืม ขัดคราบหินปูน
ฮะ
ขัดคราบหินปูน
ฟังไม่เข้าใจ
ขัดคราบหินปูน
อ๋อ ขัดข้ามหินปูน
ลืมใส่ถุงมือ
นี่ ถุงมือ โอ้ เสือวางไว้ข้างหน้าไม่ใส่เลยเนาะ
ลืม
จนจะเสร็จแล้วดูสิ
ทำจนเสร็จแล้ว
ขนาดยังไม่สวแล้วน่ะ อย่า
ทำเสร็จแล้วลืมใส่ถุงมือ
อย่าโทษแต่สวเลยนะนี่ โอ้โห นี่นี่นี่ถุงมือก็สีส้มนะสิ
เออ ถุงมือเข้ากับเสื้อวันนี้เลย
เออเสื้อก็ส้มถุงมือก็ส้มเลยนะนี่
อืมถึงตะลึง ถึงตะลึงเลย
ถึงกับงง
ถุงมือนี้ คือถุงมือนี้นะ
ดาด้าดูกล้องให้หน่อยสิชัดไหมของเราอ่ะ
โอเคเลยจ้ะ
เห็นหน้าเราขาวๆหรือยัง
แต่ว่าเห็นฝาผนังอยู่นะ
เออมาดูให้ใหม่มาดูให้ใหม่อย่าเพิ่งเข้าห้องนะ
นี่ห้องน้ำของเรา เรามาเปิดดูสิ
ว้าว
เปิดกล่องสมบัติ
ว้าว
มีอะไรในถุงดำ
เออ
ลงน้ำมันก็ลอยเนาะ
อ่า
เนี่ยนะขัดปูนนะที่ขัดปูนเรามีแบบนี้นะ
นี่ ทีนี้ถุงเราก็ เอาไปนำเอานำไปใช้ต่อได้นะคะพี่เอาไปใส่ขยะ
เออไปใส่ขยะได้อย่าทิ้ง
อืมเอาไปใส่ขยะได้นะคะ
อืม
แล้วถุงที่เราแกะออกก็ใส่ถุงขยะไปเลยนะคะ
นั่นแล้วถูกต้องแล้ว
มามาขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะพี่ ขยับขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ
ทำไมของเรามันมีปูนติดลูกเอที่ทีบแล้วบอก
มาช่วยแม่ดาอยู่กับแม่ดาช่วยขัดห้องน้ำแล้วก็แนะนำด้วยนะคะว่าทำแบบไหนยังไงถึงจะสะอาดนะคะ
เออพี่ว่าแกเก่ง
ดูให้แม่ดาสองนาที
เหรอ
เอาห้านาทีนะคะสองนาทีไม่ได้ค่ะ
ห้าเหรอ
กินอะไรกูเก่งแท้เขาตกตุ่ม
ฮะ อ๋อนึ่งมันนะญาติที่นึ่งมันนะ
เราก็ขัดให้สะอาดนะทุกคน
ที่แน่ๆนะคะ คือเราต้องพรมน้ำไปก่อนนะ
นี่ไงเราปิดน้ำมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
พรมน้ำไปก่อน อืม
ปิดน้ำแล้วเราก็ใส่เป็ดลงไปหูออกง่ายเลยท่านผู้ชม
ไหนแกะดูสิอ๋อยังยังลอกไม่ได้ค่ะ
แค่ใช้เป็ด
ยังลอกยังไม่ได้ เปิดดูสิเผื่อมีสมบัติโอ้ยังไม่มี ยังไม่มีสมบัตินะคะ คิดว่าจะมีทอง คิดว่าจะมีทองแท่ง เอามาแอบซ่อนไว้
เราไม่พูดแล้วนะเพราะเวลาทำคลิปเราจะทำแบบเร็วๆไงเราไม่พูดแล้ว
เหรอ เราให้เราภาพไม่เหรอ เอาแบบเอาแบบน้ำตาหยดเลยบ่
เอาแบบเร็ว
ขา นี่ค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะนี่เห็นไหมเนี่ย อุปกรณ์พร้อม
ไอ้น้ำยาเป็ดอยู่ไหนอะ น้ำยาเป็ดอยู่ไหนเนาะน้ำยาเป็ด
บอก ไหนห้องไหนเป็นยังไงต้องถอดใช่ไหม
เขาเปลี่ยนใหม่แล้วปุ๊บ
ต้องเป็นแบบไหนอันนี้มันมีสองอันอยู่ในบ้าน
ไม่ต้องเอาห้องเดิมไม่ต้องเอาห้องเดิมก็ได้
ฮะ
ป้าแต่ ก้าวไปจากโลกเนี่ย
ไม่ต้องเอาห้องเดิมก็ได้เพราะว่าผมไม่เคยทำผมมาก่อนแล้ว
เอาไปถอดเกิบนะมันต้องถอดเกิบใช่ไหม
อ๋อเราไม่เป็น
เอาเหรอ แล้ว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 ก็คัดคัดตามปกตินะบอก
เออ
ผู้ใดอยู่ห้องไหนเนี่ย
เออ
โอ้เอาห้องที่ยังไม่มีเลย
ของค่อยห้องนี้กับห้องนี้
พูดน้ำยามาให้พี่หน่อยพี่ลืมติดน้ำยามา
น้ำยาอะไร
น้ำยาเป็ด
โอ้ขาวสวยมากเลยท่านผู้ชม
น้ำยาเป็ดน้ำยาเป็ด
โอ้
น้ำยามาให้หน่อยดิ
นี่นะคะ เอฟ ซี ขาวจั๊ว
อ๋อเอาคัดโถใช่ไหม
อันนี้ขัดนี้ด้วยหัวไม่ออก
ขัดไปหมดเลย
ขัดหมดเลย เราก็
ไม่รู้ว่าค่อย
เอาเศษ
อ๋อ
ค่อยก็น่าจะได้ประมาณสามคลิปอยู่ในห้องน้ำ
เออหนูหาแป้งอันนี้แบ่งหนูบ้างสิ
เอาก็อยู่ห้องติดกันแต่อยู่ห้องต่อจากพี่เลย
ไม่ได้เอาไปแล้ว
ใครไม่มีใครทำ
ค่อย
นี่ไงห้องนี้เขาจะเอาห้องข้างพี่เสือก็ได้
ก็นั่นแหละก็หมายถึง
อืม
แต่ว่าหนูหาถุงก่อน
ห้องนี้
ถ้ามันไม่เปียกน้ำมันก็ไม่ออกไม่ดีนะ มันต้องเปียกน้ำก่อน
ต้องใส่ถุงก่อนเปียกก่อน
อืมลืมใส่อะไรนะ ลืมใส่
มีเศษปูน
ลืมใส่แมส โอ้โห มันไม่ออกนะมันไม่เปียกมันไม่ออกมันแห้ง มันไม่ยอมเปียกเลย
นี่คือเศษปูนนะคะ ปูนก็เศษนี้
กองดาบจะเป็นก้นเป็นดาบ
อย่างนี้แหละคนดูเยอะเวลาค่อยหันตูดใส่คน
แม่ดา
นะ
โอ้โห ต้องขัดขัดซอกซอกเลาะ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 
เออ ต้องมาเลาะแบบนี้ให้ให้มันเปียกก่อนให้มันเปียกน้ำก่อน
ใช่ไหม ชิมิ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 ชูชูบูชิอาชาโมเซเชเชเอาถุงมือนี่มันใส่มือข่อยบ่นี่
อะไรที่หลุด
ว่าเกิดหาใส่ยากแล้วถุงมือมันใส่บ่ได้ยิบโอ้ยมือหยักลบแบบนี้
ต้องพิเศษป่ะ
ต้องสั่งทำเลยข่อย
ต้องเอาใส่พิเศษ
เพราะข่อยในรุ่นสั่งทำ
โอ้ยเสียขนาดนี้
ทำไมป้าทำง่ายง่ายทำไมเราทำยากจังเนี่ย
อะไรจ๊ะ
เห็นป้าขัดแล้วง่ายง่าย
เราฉีดได้น้ำสอง
เอาน้ำที่ไหนมาฉีดนะ
เอาก็น้ำอยู่ในสายนี่ไง
หืม
สายชักโครกมันมีน้ำอยู่นะ
มีน้ำแล้วเหรอ
นี
เอ้าเหรอ่
ขอหน่อยแป้งเอาแป้งมาแป้งขาวมา
เราต้องเตรียมน้ำยาไว้ก่อนเพราะ
มันมีอันนี้มันมีคราบปูน
ถ้ามันเปียกมันก็แตกง่ายแตกง่าย
เอาจริงๆนะเนี่ยโอ้ย นี่แหละเหตุผลที่ไม่ได้ใส่
เมื่อไหร่แม่จะพูดความจริงว่าจริงๆแล้วเรามีเงินเป็นหมื่นล้านเนี่ย
น้องหนูก็ว่าเหมือนพี่เลย
จะพิสูจน์อะไรนานแท้
จะเลยเมื่อไหร่เปิดดูสิ วันนี้มันเป็นจะได้ห้องนี้มันจะสวยแบบไหน
พอจะเปิดทำงานกลาง
มาตั้งเอ้ย
ถึงกับเราไอ้ยา
แล้วเราก็จะพัก
แต่ละคลิปไม่รู้จบตอนไหนนะฮะถ่ายไปเรื่อยๆนะ
ก็ลองดูแล้วโอ้โหมันเดียว เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ เอาอะไรนะเอาน้ำยามาหมักไว้ก่อน เอาเป็ดมาไว้ก่อน เป็ดมาหมักไว้ก่อนนะ
เยอะเราก็จะหมดแล้ว
เ
ปูลงเก็บอยู่ที่ของ
เอฟซีเปลี่ยนเวลาจากดูข่าวกรุงเทพมาดูพวกเราให้ด้วยเด้อ
นี่เราก็ละลายไว้ก่อน ละลายให้มันทั่วไว้ก่อน
ไหนเขาบอกว่าเป็ดไม่เหม็นเนี่ยใครบอกผมโฆษณา
ว่า
ขยะเศษกระดาษเอาใส่ถุง เดี๋ยวท่อมันจะตามถุงชนไง เอาใส่ถุงดำไป
มาดามหอมชื่นใจ
อืม
แปรงมันไม่ดีนะแปรงนี้ สู้แปรงนี้ไม่ได้นะ
ระหว่างรอให้น้ำยาออกจากร้านสตรอเบอรี่เราก็
แปรงอะไรก็
ทำเอาเรื่อง
แปรงก็คงเป็นรอย
เสียงอะไรเนาะต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง อยากรู้ก็มาดู เราจะใช้ เอ ไอ ตรวจนะห้องไหนสะอาดกี่เปอร์เซ็นต์ เอ ไอ ไง
อืม
ถ่ายรูปไงถ่ายรูปบอกว่าข้อนี้ได้กี่คะแนน
น้ำไหลดีแล้วเลย เออ เอ ไอมาให้คะแนนหน่อยเนาะ
อืมอันนี้ต้องใช้สามครับ
เอฟ ซี จะให้กี่คะแนนคะอย่าขาดนะห้าคะแนนนะเริ่มต้นในห้าคะแนนนะคะ ขึ้นไปถึงสิบ ว่าไม่เอี่ยมแล้วนี่ไม่แกะกล่องเลยนะเนี่ย
จริงหรือนะ
จริงก็เราแกะกล่องเมื่อเช้านี้เปิดถุงดำ เออเงาวับเลย มานั่งกินข้าวในห้องน้ำยังได้เลย
นั่น
อืม เดี๋ยวแน่นอน แล้วเราก็ปิดนะคะที สำเร็จไปแล้วงานหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะจบก่อนหมู่เด้อไปก่อนหมู่เด้อขอสักห้านาที เดี๋ยวค่อยมาขัดพื้น